สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่ร้านขายข้าวขาหมูนะคะ ซึ่งเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าคนไทยเรานี่นะคะก็นิยมรับประทานข้าวขาหมูกันขึ้นอันดับอยู่เลยทีเดียวนะคะ วันนี้ไปดูกันนะคะว่าถ้าอยากจะมีอาชีพนี้จะต้องเริ่มต้นกันยังไงค่ะ
ค่ะการลงทุนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมหาอุปกรณ์ในการในการที่จะทำขาหมูนะคะ เช่นกระทะทอด ทอดขาหมูกะละมังใส่ขาหมู แล้วซึ่งสำหรับที่จะตั้งวางขาหมู ประมาณลงทุนก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะ ค่ะทำเลก็ เอ่อเห็นว่าการสัญจรนี่รถผ่านตลอดนะคะ แล้วก็มีคอนโดขึ้นข้างหลังและข้างในนี่ก็มีหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านอีกเยอะขึ้นอีกเยอะค่ะ
การเลือกทำเลที่ตั้งร้านเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งทางธุรกิจการค้า หากทำเลไม่ดีการลงทุนก็สูญเปล่านะคะ ควรเลือกที่ที่มีผู้คนสัญจรไปมา อย่างเช่นอยู่ติดกับริมถนนใหญ่ บริเวณป้ายรถประจำทาง อยู่ช่วงสี่แยกในซอยหมู่บ้าน หรือว่าในตลาดค่ะ เมื่อหาทำเลได้แล้วนะคะ ก็จัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ ค่าใช้จ่ายในการลงทุนครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องอุปโภคต่างๆ อย่างเป็นต้นว่าหม้อ เขียง จาน ชาม ช้อน ส้อม มีด กะละมังสังกะสีใบใหญ่ ทัพพี นอกจากนี้ยังมีตู้แช่อาหาร เตาแก๊สสำหรับเผาหมู ค่าการตกแต่งแผงร้าน รวมทั้งสิ้นนะคะ ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ซึ่งหาซื้อได้ที่เยาวราชแถวเชิงสะพานเหล็ก หรือที่สวนจตุจักรก็ได้ค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายรายวันคือค่าเครื่องปรุงที่จะต้องนำมาทำเป็นข้าวขาหมูนะคะ ตกประมาณวันละ หนึ่งพัน บาท และผลตอบแทนก็ได้คุ้มค่าเหนื่อยเหมือนกันนะคะ คือจะขายได้ประมาณวันละ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปละค่ะ ผู้ชมคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าข้าวขาหมูเนี่ยอยู่ในความนิยมของคนไทยเราเป็นอย่างมากเลย ดังนั้นจึงมีสูตรการนำข้าวขาหมูเนี่ยหลายสูตรนะคะ ถ้าคุณสนใจพรุ่งนี้ติดตามชมให้ได้ดิฉันจะมีวิธีการทำข้าวขาหมูที่อร่อยมาฝากค่ะ วันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ